อยู่บ้านทำบุญนี้ เทวดาดีใจทุกสวรรค์ชั้นฟ้า เพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์ ปัญญา ได้ครอบครองสมบัติอันเป็นทิพย์ของเทพยดา ท่านผู้ฟังคะ บุญนี้ แม้สมบัติแห่งพระราชายังเทียบไม่ได้ แม้แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ยังสว่างไสวไม่เท่า สำหรับทุกคนที่ยังมีลมหายใจ มีโอกาสได้ทำบุญตามนี้ ถือว่าเป็นการทำบุญที่ได้อานิสงส์สูงสุด แรงสุด คุ้มค่าสุด ขนาดที่ว่าทันทีที่ตั้งจิตอธิษฐาน เทวดาทุกสวรรค์ชั้นฟ้า ก็พากันแซ่ซ้องสรรเสริญอย่างกึกก้องทีเดียวค่ะ สำหรับการทำบุญนี้คือการรักษาศีลอุโบสถหรือศีลแปด เป็นประจำทุกวันพระ ซึ่งในแต่ละเดือนจะมีวันพระแค่เพียงสี่วันเท่านั้น จึงไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากเกินความสามารถเลยใช่ไหมล่ะคะ ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันวิหาร ในกรุงสาวัตถี พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมแก่พระภิกษุทั้งหลาย โดยตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุโบสถศีลประกอบด้วยศีลแปดประการ ประกอบด้วย หนึ่ง ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง ละเว้นจากการลักทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตน สาม รักษาพรหมจรรย์ หรือไม่มีเพศสัมพันธ์ สี่ ไม่พูดโกหก ห้า ไม่ดื่มสุราและของมึนเมา หก เว้นจากการทานอาหารในยามวิกาล เจ็ด ไม่ชมระบำรำฟ้อนขับร้องใดๆ รวมถึงไม่แต่งตัวด้วยเครื่องหอมและดอกไม้ แปด ไม่นั่งและนอนบนที่นอนสูงใหญ่ พระพุทธเจ้าทรงเปรียบอานิสงส์แห่งการรักษาศีลแปดไว้ว่า พระราชาผู้มีราชสมบัติ และมีอำนาจปกครองสูงสุดในรัฐทั้งสิบหก หรือมหาชนบทในสมัยพุทธกาล ยังไม่สามารถเทียบเท่าผู้ที่รักษาศีลแปดประการนี้ได้ เพราะไม่ว่าจะชายหรือหญิง หากได้รักษาศีลแปด เมื่อตายไปก็จะได้ครอบครองสมบัติอันเป็นทิพย์ของเทพยดา หรือไปเกิดบนสวรรค์ และเปรียบเสมือนแสงรัศมีของพระจันทร์ที่ข่มหมู่ดวงดาวทั้งหลาย ตัวอย่างอริยบุคคลในสมัยพุทธกาลที่รักษาอุโบสถศีลเป็นประจำตลอดชีวิตได้แก่ นางวิสาขามหาอุบาสิกา ผู้บรรลุเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ และเป็นผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์ ปัญญาและความงาม แม้กระทั่งล่วงเลยมาจนอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ก็ยังแยกไม่ออกว่าใครคือนางวิสาขาและลูกหลานเหลน เพราะท่านงามอย่างเยาว์วัย อริยบุคคลอีกท่านหนึ่งก็คือ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ผู้ที่ถือเอาวันพระเป็นวันหยุด และให้ทุกคนในเรือนได้พากันรักษาอุโบสถศีล พระพุทธเจ้าทรงมีพระดำรัสว่า สีเลนะสุขติงยันติ บุคคลใดจะมีความสุขได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคะสัมปทา ผู้ใดจะมีโภคทรัพย์ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ บุคคลใดที่จะไปสู่พระนิพพานก็เพราะศีลนี้แหละ เมื่อตระหนักชัดเช่นนี้แล้ว เรามาชักชวนกันรักษาอุโบสถศีล ให้เหล่าเทพเทวดาดีใจกันเถอะค่ะ อานิสงส์ของการรักษาศีลแปดหรืออุโบสถศีล นอกจากจะมีอานิสงส์ในทางส่วนตัวเช่นเดียวกันกับศีลห้า แต่ในระดับสูงกว่าแล้ว ยังมีอานิสงส์ในด้านสังคมและเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอีกคือ หนึ่ง เป็นการคุมกำเนิดโดยธรรมชาติ สอง เป็นการลดช่องว่างระหว่างชนชั้น ไม่มีการแข่งขันประดับประดาร่างกายให้เปลืองเงินทอง เกินความจำเป็น อันเป็นการโอ้อวดความฟุ้งเฟ้อเข้าใส่กัน สาม เป็นการทำให้จิตใจสงบในเบื้องต้น แล้วเกิดความเมตตากรุณาต่อกัน สี่ เมื่อใจสงบย่อมสามารถเข้าถึงธรรมะขั้นสูงต่อไปได้ง่าย ศีลทำให้บ้านเมืองพ้นจากความอดอยากยากแค้น ทั้งกรรมวิบากของผู้ละเมิดศีล และอานิสงส์ของการรักษาศีลที่กล่าวมาแล้ว เป็นเรื่องเฉพาะตัวบุคคล หมายความว่าใครรักษาศีลได้ครบบริบูรณ์ ผู้นั้นย่อมได้อานิสงส์ดังกล่าว ส่วนผู้ที่ละเมิดศีล ก็ย่อมได้รับกรรมวิบากดังกล่าวเช่นกัน เกิดผลเฉพาะตัวผู้ปฏิบัติ แต่ถ้าบุคคลหมู่คณะใดเมืองใดประเทศใด พร้อมใจกันระมัดระวังมิให้การรักษาศีลขาดตกบกพร่อง อานิสงส์ย่อมเกิดขึ้นครอบคลุมทั้งแผ่นดิน เมืองนั้น ประเทศนั้น ก็จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ประชาชนอยู่ดีกินดีกันล้วนท่วนทั่วทุกคน ในทางกลับกัน ถ้าเมืองใดประเทศใดมีผู้นำทุศีล ซึ่งทางนี้ย่อมหมายถึง ประชาชนชาวเมืองทั้งหลายก็มีแนวโน้มเป็นผู้ทุศีลด้วย บ้านเมืองนั้นก็จะประสบทุพพพิกภัย คือความอดอยากยากแค้นไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ด้วยดังมีเรื่องปรากฏในกุรุธรรมชาดก ซึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุในครั้งพุทธกาล มีใจความสังเขปดังจะกล่าวต่อไปนี้ กุรุธรรมชาดก ในอดีตกาลก่อนสมัยพุทธกาล เมื่อพระเจ้าอนัญชัยโกรพยะ ผู้ครองอินทปัตมหานคร ซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้นกุรุรัฐ เสด็จสวรรคตแล้ว พระราชโอรสจึงได้เสวยราชสมบัติสืบแทน ทรงพระนามว่าพระเจ้าธนัญชัยโกรพยะ พระมหากษัตริย์องค์ใหม่นี้ ทรงดำรงมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม และทรงรักษากุรุธรรม คือศีลห้า อันเป็นธรรมเนียมของชาวกุรุรัฐเสมอมา พระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนชาวเมืองทั้งหลาย ต่างก็ยึดมั่นในกุรุธรรมหรือศีลห้าอย่างไม่มีด่างพร้อย นอกจากนี้พระมหากษัตริย์ยังได้สร้างโรงทานขึ้นในพระนครถึงหกแห่ง และทรงบริจาคทรัพย์สำหรับโรงทานทุกแห่งเป็นจำนวนมากทุกวัน เช่นนี้ย่อมแสดงว่าสภาพเศรษฐกิจในนครนี้ดีมาก และประชาชนย่อมอยู่เย็นเป็นสุขทั่วทั่วหน้ากัน ส่วนเมืองทันตบุรี ซึ่งมีพระเจ้ากาลิงคราชเป็นกษัตริย์ผู้ปกครอง และอยู่ไม่ห่างจากแคว้นกุรุรัฐนัก ชาวเมืองอดอยากยากแค้น ถูกโรคต่างๆรบกวนอยู่เสมอ ทั้งนี้เพราะเกิดฝนแล้ง ข้าวยากหมากแพง ประชาชนก็พากันเข้าไปร้องทุกข์อยู่ที่ประตูพระราชวัง พระเจ้ากาลิงคราชจึงตรัสถามบรรดาราษฎรว่า เมื่อฝนไม่ตกต้องตามฤดูเช่นนี้ กษัตริย์โบราณทรงแก้ปัญหาอย่างไร ราษฎรทั้งหลายกราบทูลว่า กษัตริย์โบราณจะทรงบริจาคทาน และทรงถืออุโบสถศีลอยู่ในปราสาทตลอดเจ็ดวัน ฝนจึงจะตก ราษฎรก็หว่านข้าว ดำกล้า ทำมาหากินได้ พระเจ้ากาลิงคราชจึงทรงปฏิบัติตามคำกราบทูลของราษฎร แต่ฝนก็ยังไม่ตก พระองค์จึงปรึกษาหารือกับบรรดาอำมาตย์ทั้งหลาย บรรดาอำมาตย์จึงกราบทูลว่า พระเจ้าธนัญชัยโกรพยะแห่งอินทปัตมหานคร มีพญาช้างเผือกอันเป็นมงคลสำหรับพระนครอยู่หนึ่งเชือก ถ้าได้พญาช้างเผือกนั้นมาสู่ทันตบุรี ฝนก็จะตกบริบูรณ์ พระเจ้ากาลิงคราชได้ทรงสดับว่า พระเจ้าธนัญชัยโกรพยะนั้น มีพระหฤทัยยินดีในการบริจาคทานเป็นอย่างยิ่ง จึงได้โปรดให้พราหมณ์แปดคนเดินทางไปทูลขอพญาช้างเผือก ต่อพระเจ้าธนัญชัยโกรพยะตามคำกราบทูลของเหล่าอมาตย์ พราหมณ์ทั้งแปดคนจึงได้เดินทางไปขอช้างเผือกจากพระเจ้าธนัญชัยโกรพยะ พระองค์ก็พระราชทานพญาช้างเผือกให้ด้วยความยินดี พราหมณ์จึงนำไปถวายพระเจ้ากาลิงคราช แต่ฝนก็ยังไม่ตกตามความปรารถนา พระเจ้ากาลิงคราชจึงทรงปรึกษาหารือกับบรรดาอำมาตย์เพื่อหาวิธีให้ฝนตกลงมาอีก หมู่อำมาตย์จึงกราบทูลว่า พระเจ้าธนัญชัยโกรพยะนั้นทรงรักษากุรุธรรมคือศีลห้าอยู่เป็นนิจ ฝนจึงตกลงมาในประเทศของพระองค์ทุกๆสิบห้าวัน ควรจะโปรดให้นำพญาช้างเผือกไปถวายคืน แล้วทูลขอจารึกกุรุธรรมลงในแผ่นทองมาถวายให้พระองค์ปฏิบัติ ถ้าทรงทำเช่นนี้แล้ว ฝนจึงจะตกในอาณาจักรของพระองค์ พระเจ้ากาลิงคราชทรงสดับเช่นนั้นแล้ว ก็ทรงเห็นชอบ จึงโปรดให้พราหมณ์ทั้งแปดคนกับอมาตย์เป็นราชทูตนำพญาช้างเผือกไปถวายคืน แก่พระเจ้าธนัญชัยโกรพยะ ณ กรุงอินทปัตถ์ และถวายเครื่องราชบรรณาการ พร้อมทั้งให้ทูลขอจารึกกุรุธรรมมาด้วยพราหมณ์และอำมาตย์ทั้งหลาย รับพระราชโองการแล้ว ก็กราบถวายบังคมลาไปปฏิบัติตามรับสั่ง เมื่อพราหมณ์และอำมาตย์แห่งกรุงกาลิงคราช ถวายพญาช้างเผือกคืน และถวายเครื่องราชบรรณาการแล้ว จึงกราบทูลขอกุรุธรรมของพระเจ้าธนัญชัยโกรพยะ แต่พระองค์ไม่ทรงพระราชทานให้ ด้วยทรงไม่แน่พระทัยพระองค์เองว่า กุรุธรรมของพระองค์บริสุทธิ์ผุดผ่อง เพราะเคยทรงแผงศรลูกหนึ่งตกลงไปในสระน้ำ ทรงสงสัยว่า ลูกศรนั้นอาจจะไปถูกปลาตัวใดตัวหนึ่งถึงแก่ความตาย จึงทรงแนะนำให้หมู่พราหมณ์และอำมาตย์ไปทูลขอกุรุธรรมจากพระราชมารดาของพระองค์ แต่บรรดาราชทูตก็ยืนยันว่า พระองค์ไม่มีเจตนาจะฆ่าสัตว์ ศีลคงไม่ขาด ขอให้พระองค์พระราชทานกุรุธรรมให้ด้วยเถิด พระเจ้าธนัญชัยโกรพยะจึงทรงอนุญาตให้ราชทูตจารึกกุรุธรรมลงในแผ่นทองดังนี้ หนึ่ง อย่าฆ่าสัตว์ สอง อย่าลักทรัพย์ สาม อย่าประพฤติผิดประเวณี สี่ อย่ากล่าวเท็จ ห้า อย่าดื่มน้ำเมา เมื่อราชทูตจารึกกุรุธรรมทั้งห้าข้อแล้ว ก็ถวายบังคมลาไปเฝ้าพระราชมารดาของพระเจ้ากรุงอินทปัตถ์อีก พระนางก็ทรงสงสัยว่ากุรุธรรมของพระนางจะไม่บริสุทธิ์ เพราะได้เคยให้ของแก่ลูกสะใภ้ทั้งสองคน แต่ของมีมูลค่าไม่เท่ากัน จึงไม่อยากให้กุรุธรรมแห่งราชทูต พวกราชทูตก็ทูลถวายความเห็นว่าไม่เป็นไร แล้วทูลขอจารึกกุรุธรรมของพระนาง ลงในแผ่นทองคำซึ่งมีห้าข้อเหมือนกับพระเจ้ากรุงอินทปัตถ์ จากนั้นจึงเข้าเฝ้าพระอัครมเหสี พระอัครมเหสีก็ตรัสว่า พระนางเองก็ทรงสงสัยว่า กุรุธรรมของพระนางจะไม่บริสุทธิ์ เพราะเคยเผลอจิตคิดไปว่า ถ้าพระเจ้ากรุงอินทปัตถ์สวรรคตแล้ว พระนางได้ร่วมอภิเษกกับมหาอุปราช ก็จะได้ดำรงตำแหน่งอัครมเหสีอีก พวกราชทูตจึงกราบทูลว่า ศีลของพระนางมิได้ด่างพร้อย แล้วทูลขอจดกุรุธรรมจากพระนาง ครั้นแล้วคณะราชทูตจึงกราบทูลขอจดกุรุธรรมของมหาอุปราช มหาอุปราชก็ตรัสว่าพระองค์ยังสงสัยว่ากุรุธรรมของพระองค์จะไม่บริสุทธิ์ เพราะเคยทำให้ประชาชนเข้าใจผิด หลงรอคอยเข้าเฝ้าพระองค์เก้อ ส่วนบริวารก็ต้องทนเปียกชุ่มน้ำฝนรอคอยอยู่ที่ประตูพระราชวังทั้งคืน แต่คณะราชทูตทูลว่าไม่เป็นไร แล้วทูลขอจารึกกุรุธรรมของมหาอุปราชลงในแผ่นทองคำ ซึ่งมีห้าข้อเหมือนที่จารึกไว้แล้ว คณะราชทูตจารึกเสร็จแล้วก็ทูลลาไปหาปุโรหิตาจารย์ ปุโรหิตกล่าวว่ายังสงสัยว่าศีลของตนจะด่างพร้อย เพราะเคยมีจิตคิดอยากได้รถคันงาม ที่กษัตริย์เมืองอื่นส่งมาถวายพระเจ้ากรุงอินทปัต แต่ครั้นถวายพระเจ้ากรุงอินทปัตพระราชทานรถคันนั้นให้ ปุโรหิตก็ไม่ยอมรับ ราชทูตทั้งหลายเห็นว่าการคิดโลภเพียงเท่านี้ย่อมไม่ทำให้เสียศีล แล้วขอจารึกกุรุธรรมลงในแผ่นทองคำเหมือนดังที่ผ่านมา ต่อมาราชทูตจึงพากันไปหาอำมาตย์ซึ่งทำหน้าที่รังวัดไร่นา อำมาตย์ผู้นั้นบอกว่าสงสัยว่าศีลข้อปาณาติบาตของตนจะขาดไป เพราะเคยไปวัดนาสุดเขตลงตรงรูปู แต่ไม่เห็นรอยปูปรากฏ จึงคิดว่าไม่มีปูอยู่ในรู ครั้นปักไม้ลงไปในรู ก็ได้ยินเสียงปูร้อง ทำให้คิดว่าปูอาจจะตาย บรรดาราชทูตจึงแย้งว่า อำมาตย์ไม่มีเจตนาจะฆ่าปู ศีลของท่านจึงยังไม่ขาด และขอจดกุรุธรรมลงในแผ่นทองคำ ต่อมาราชทูตได้ไปหานายสารถี สารถีก็บอกว่าศีลของตนนั้นจะไม่บริสุทธิ์ เพราะได้ใช้แส้ตีม้า พวกราชทูตจึงคัดค้าน แล้วขอจดกุรุธรรมลงในแผ่นทองคำ ครั้นแล้วคณะราชทูตได้ไปหามหาเศรษฐี มหาเศรษฐีก็สงสัยว่า ศีลอทินนาทานของตนอาจจะเสียไป เพราะยังไม่ทันได้ถวายข้าวสาลีเป็นค่านาให้หลวง ก็ให้คนใช้ผูกรวงข้าวเล่น คณะราชทูตได้คัดค้านว่าไม่เป็นไร แล้วขอจดกุรุธรรมเหมือนครั้งก่อนๆ ต่อมาคณะราชทูตจึงไปหาอำมาตย์ผู้ทำหน้าที่ตวงข้าว อำมาตย์ผู้นั้นก็คิดสงสัยว่า ศีลของตนจะด่างพร้อย เพราะขณะที่ทำหน้าที่เป็นผู้ใส่ไม้สำหรับนับจำนวนข้าวเปลือก ในขณะที่คนใช้ขนข้าวเปลือก บังเอิญฝนตกลงมาตนเองรีบหนีฝน เลยจำไม่ได้ว่าใส่ไม้เข้าไปในกองใด พวกราชทูตจึงได้คัดค้าน แล้วขอจารึกกุรุธรรมของอำมาตย์ไป ลำดับต่อไปคณะราชทูตก็ไปหานายประตู นายประตูจึงเล่าความสงสัยในกุรุธรรมของตนว่า วันหนึ่งใกล้เวลาที่จะปิดประตูพระนคร ตนได้ว่ากล่าวชายขัดสนผู้หนึ่งกับน้องสาวของชายผู้นั้น ซึ่งกลับเข้าเมืองในเวลาเย็นมาก ตนได้กล่าวตู่ด้วยเข้าใจผิดว่าหญิงเป็นภรรยาของชายผู้นั้น พวกราชทูตจึงคัดค้านแล้วขอจดกุรุธรรมของนายประตูเหมือนเช่นเคย ลำดับต่อไปคณะราชทูตได้พากันไปหานางวรรณทาสีหรือหญิงงามเมือง นางวรรณทาสีจึงกล่าวถึงความสงสัยในกุรุธรรมของนางว่า ครั้งหนึ่งพระอินทร์เคยแปลงเพศเป็นชายหนุ่มมาหาตน ได้ให้ทรัพย์แก่นางไว้จำนวนหนึ่ง และสัญญาว่าจะมาหานางอีก แต่แล้วพระอินทร์ก็หายไปเป็นเวลาถึงสามปี นางเฝ้าคอยโดยไม่ยอมรับสิ่งของสิ่งใดจากชายคนอื่น ด้วยเกรงว่าศีลจะขาด ครั้นบัดนี้นางยากจนลง จึงไปหาอำมาตย์ให้ตัดสินชี้ขาดว่า ต่อจากนี้ไป นางจะสามารถรับทรัพย์จากชายคนอื่นได้ ครั้นตกค่ำลงในวันเดียวกัน ก็มีชายคนหนึ่งมาหานาง ทันใดนั้นพระอินทร์ก็แสดงพระองค์ให้ปรากฏ นางจึงมิได้ติดต่อและรับทรัพย์จากชายผู้นั้น พระอินทร์จึงกลายเพศให้เป็นพระอินทร์ตามเดิม แล้วเหาะไปบนอากาศ พลางกล่าวว่า เราเป็นผู้รักษาสัตว์แล้วบันดาลให้ฝนแก้วตกลงเต็มบ้านของนาง ด้วยเหตุนี้นางวรรณทาสีจึงสงสัยว่าศีลของนางจะไม่บริสุทธิ์ พวกราชทูตคัดค้านว่าไม่เป็นไร แล้วจดกุรุธรรม ซึ่งได้รายละเอียดเหมือนที่จดมาจากทุกคน เมื่อราชทูตจดกุรุธรรมของคนทั้งสิบแล้ว จึงนำไปถวายพระเจ้าการิงคราช กราบทูลเรื่องความสงสัยในศีลห้าของคนเหล่านั้นให้ทรงทราบทุกประการ พระเจ้าการิงคราชก็ทรงสมนัตเป็นอย่างยิ่ง แล้วทรงสมาทานศีลห้าประการให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ต่อมาฝนก็ตกลงในพระราชอาณาเขตของพระองค์ ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารบริบูรณ์ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสพระธรรมเทศนาชาดกจบแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า นางวรรณทาสีในคราวนั้น คือนางอุบลวรรณเถรี นายประตูคือพระปุณณเถระ อำมาตย์วัดนา คือพระอัจจยนะ เศรษฐีคือพระสารีบุตร นายสารถีคือพระอนุรุต พราหมณ์ปุโรหิตคือพระมหากัสสปะ พระอัครมเหสี คือพระนางพิมพายโสธรา พระราชมารดาคือ พระนางสิริมหามายา ส่วนพระเจ้าธนัญชัยโกรพยะคือเราตถาคต จากชาดกนี้แสดงให้เห็นว่านักปราชญ์ทั้งหลายย่อมมีความละอายต่อบาป เกรงกลัวต่อบาป คิดระแวงสงสัยว่าการทำผิดของตนแม้เพียงเล็กน้อยก็จะเป็นบาป โดยเหตุที่ต่างคนต่างเกรงกลัวบาปกันเช่นนี้ ย่อมแสดงว่าทุกคนต่างจะต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ สร้างแต่บุญกุศล ซึ่งก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น และความสมบูรณ์ทั่วแผ่นดิน ขอขอบพระคุณบทความจากหนังสือ ศีลคุณค่าของความเป็นมนุษย์ สุดท้ายนี้ขอน้อมกราบพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ